บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ล่าสุดเดือนพฤศจิกายน 2568 5 กลุ่มคนนี้ไม่ได้เงินถูกยกเลิกบัตร ดูเลยเป็นคุณไหม มี 5 กลุ่มคนนี้ครับที่ไม่ได้เงินและถูกยกเลิกบัตรในเดือนพฤศจิกายนสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็พูดง่ายๆก็คือในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนพฤศจิกาคุณจะไม่ได้ใช้สิทธิ์ต่อเป็นคุณหรือเปล่าครับ มาดูว่าคุณอยู่ใน 5 กลุ่มคนนี้หรือเปล่า ถ้าอยู่ ก็จะโดนยกเลิกบัตร แต่ถ้าแก้ทันครับดูคลิปนี้จบเข้าใจไม่ปฏิบัติตามนะครับไม่อยู่ในกลุ่มเหล่านั้น ก็จะรอดและก็จะได้เงินใช้อย่างแน่นอนครับ ซึ่งในเดือนพฤศจิกาเนี่ยอย่างที่บอกเลย ถ้าคุณเคยดูคลิปเนี่ยเดือนพฤศจิกาจะเป็นเดือนที่คุณได้เงินเยอะมากๆนะเพราะว่ารัฐเนี่ยให้เงิน ก็คือตลอดทั้งเดือนเนี่ยเยอะมากๆ มากกว่าเดิมอีกมีการเพิ่มเงินให้คุณด้วย นะครับโอเค มาดูกันว่ามีใครบ้างที่จะโดนยกเลิกบัตรครับ เริ่มต้นที่กลุ่มที่1ครับคือกลุ่มแลกเงินสด กลุ่มที่นำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยไปแลกเงินสดครับ กลุ่มที่แลกเงินสดเนี่ยก็คือ คนที่เอาบัตรสวัสดิการ นะครับเงินซื้อสินค้าเงินต่างๆเนี่ยไปแลกเงินสดออกมา ซึ่งในความเป็นจริงแล้วไม่สามารถทำได้ แต่หากมีคนเอาไปทำครับ ทั้งกลุ่มคนที่ใช้สิทธิ์ที่ เป็นคนใช้สิทธิ์เองหรือว่าร้านค้าเนี่ยคนใช้สิทธิ์โดนยกเลิกสิทธิ์ ถ้าเป็นร้านค้า ก็จะโดนยกเลิกร้านค้านะครับ คุณจะร้านค้าเนี่ยจะไม่สามารถที่จะเป็นร้านค้าที่ เข้าร่วมตรงนี้ได้อีกต่อไปนะครับ ส่วนคนใช้สิทธิ์เนี่ย ก็จะโดนยกเลิกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปเลย คุณจะไม่สามารถใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้อีกต่อไป หากรัฐตรวจเจอตรงนี้ครับ นี่คือกลุ่มที่1ครับ กลุ่มแลกเงินสดนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปแลกเงินสดครับ นะครับ ต่อไปกลุ่มที่2ครับคือกลุ่มที่ใช้เงินผิดประเภท ใช้เงินผิดชนิดนะครับ ใครที่มีการใช้เงินผิดประเภท ใช้เงินผิดชนิดเนี่ยก็จะโดนในกรณีนี้นะครับ เพราะว่าการใช้เงินผิดประเภท ใช้เงินผิดชนิด ส่งผลครับ อย่างโดยตรงเลย ที่จะทำให้คนโดนยกเลิก ในแต่ละเดือนเนี่ยที่ผมได้ทำคลิปอธิบาย มีคนโดนกันเพราะสาเหตุนี้กัน ค่อนข้างเยอะ นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องฝากกับทุกท่านที่ ใช้สิทธิ์กันด้วยครับ การใช้เงินผิดประเภทผมอธิบายให้คุณเข้าใจง่ายๆแบบเร็วๆแล้วกัน ก็เงินที่คุณจะได้เนี่ยจะประกอบไปด้วย3ส่วนใหญ่ๆ เงินส่วนแรกครับก็คือเงิน300คือเงินซื้อสินค้า เงิน80บาทคือเงินข้าวหุงต้มและ750บาท คือเงินกระทะอันนี้ที่คุณได้เป็นหลักนะครับ ผมจะยังไม่พูดถึงของเงินค่าน้ำค่าไฟอะไรพวกนั้นนะถ้าคุณต้องการจะลงทะเบียนค่าน้ำค่าไฟฟรีเนี่ยก็พิมพ์บอกมาก็ได้ว่าต้องการลงทะเบียนค่าไฟค่าน้ำฟรีอะไรเนี่ยผมส่งวิธีการไปให้นะแต่เราจะไม่รวมตรงนั้น เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยไม่ค่อยโดนกัน ที่โดนกันเป็นประจำครับคือการใช้เงินผิดประเภทใช้เงินสลับกัน การใช้เงินถูกก่อนแล้วกันการใช้เงินถูกเนี่ยคือ ซื้อสินค้าใช่ไหมคุณก็นำเงินไปซื้อสินค้าปกติ 400 ก๊าซหุงต้มก็ซื้อก๊าซหุงต้มปกติ นะครับ ซื้อ เดินทางก็นำไปเดินทางปกติ750แต่การใช้เงินผิดชนิดผิดประเภทคือการสลับช่องครับย้ายโซนใช้เช่นเอาเงินเดินทางมาซื้อก๊าซหุงต้มเงินเดินทางมาซื้อสินค้า อะไรผมใช้เป็นสีแดงก็จะได้เห็นภาพ ความต่างเอาเงินเดินทางไป ซื้อก๊าซหุงต้มเงินเดินทางไปซื้อสินค้าเอาเงินก๊าซหุงต้มเนี่ยมาซื้อสินค้าเอาเงินก๊าซหุงต้มมาเดินทางพวกนี้ผิดหมดนะครับไม่สามารถทำได้ เอาเงินซื้อสินค้ามาซื้อก๊าซหุงต้มซึ่งไม่ค่อยมีคนทำหรอกครับแล้วก็เอาเงินค่าซื้อสินค้ามาเดินทางไม่ค่อยมีคนทำแต่ว่าถ้าหากว่ามีคนทำเนี่ยเนื่องจากอาจจะมีการเดินทางที่เยอะ นะครับแล้วก็ทำอย่างนี้ทำให้ค่าเดินทาง750ไม่พอ ก็ทำกันนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่หลายๆคนที่พูดกันมาเนี่ย จากที่ผมได้ฟังแต่ละคอมเมนต์ครับ ได้บอกเอาไว้ว่าเงิน750เนี่ยเหลือกันเยอะมากๆนะครับแล้วก็เสียดายอยากจะให้เงิน750ตรงนี้มาเพิ่มเป็นเงินในส่วนของ ค่าซื้อสินค้าใช่ไหมครับ ทุกท่านบอกกันมาหน่อยนะครับคือตรงสีแดง คือผิดประเภทหมดเลย ตรงสีเขียวคือถูกประเภทนะผมทำมีให้แยกโซนให้คุณเห็นชัดๆเลยว่าแบบไหนผิดแบบไหนถูก แบบสีแดงจะโดนยกเลิกบัตร แบบสีเขียวใช้ถูกต้องตามเงื่อนไขถึงแม้ว่าเงินคุณจะใช้ไม่หมดแล้วเงินมันเหลือ ก็ไม่ต้องกังวลครับเพราะคุณใช้ถูกเงื่อนไขของโครงการเขานะครับดังนั้นเนี่ยกลุ่มที่2ใช้เงินประเภทใช้เงินผิดชนิดก็จะโดนยกเลิกบัตรครับ กลุ่ม2ผ่านไปแล้วครับ ไปต่อเนื่องครับก็คือกลุ่มที่3ครับกลุ่มซื้อสินค้าในกลุ่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สุราเบียร์นะครับกลุ่มสินค้าหมวดนี้เนี่ยเป็นหมวดสินค้าที่ห้ามซื้อ ทำไมถึงห้ามซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สุราเบียร์ล่ะสิ่งเหล่านี้นะครับก็กินแล้วมีความสุขนะแล้วก็ทำให้ชีวิตดีขึ้นด้วยสำหรับบางคนนะครับ ทำไมล่ะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยคือมันดีจริงครับบางคนกลุ่มคนเนี่ยดีจริงมีประโยชน์กินแล้วสร้างความสุขจริงๆนะครับสร้างสีสันให้กับโลกของเรา แต่ปัญหาก็คือ มันเป็นเงินที่ใช้นอกเหนือจากปกติปัจจัยที่4นะครับคือ หากคุณขาดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สุราเบียร์เนี่ยชีวิตคุณยังดำเนินต่อไปได้ในอีกวันหนึ่งครับแต่หากคุณขาดข้าวสารอาหารแห้งสบู่แปรงสีฟันยาสีฟันเอาข้าวสารอาหารแห้งก่อนแล้วกัน น้ำอย่างเงี้ยน้ำดื่มข้าวสารอาหารแห้งขาดคุณขาดเหล่านี้นั่นคือปัจจัย4ซึ่งโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเข้ามาช่วยปัจจัย4ครับเขาไม่ได้ช่วยเรื่องอื่นนะครับดังนั้นเนี่ยหากคุณต้องการจะเครื่องดื่มสุราเบียร์เนี่ยให้คุณนำเงินสด ไปซื้อจะดีที่สุดนะครับเอาเงินที่คุณทำงานหรือเงินที่ได้จากอื่นมาเนี่ย ให้เอาเงินตรงนั้นไปใช้แต่เงินในบัตรสวัสดิการคุณก็แยกเอาไว้ ซื้อของที่มีประโยชน์ในชีวิตประจำวันครับเป็นปัจจัย4ก็อาหารข้าวสารเครื่องดื่มนะครับ เครื่องนุ่งห่ม นะครับผ้าขนหนู อะไรก็ได้ที่เป็นของปัจจัย4นะครับสบู่แปรงสีฟันยาสีฟันแชมพู นะครีมนวดผมยาสระผมอะไรพวกนี้คืออะไรที่อยู่ในร้านธงฟ้าประชารัฐนะครับ แล้วมันเป็นของปัจจัย4คือ มันจะมีร้านที่เราของถูกต้องมาขายกับร้านที่เอาของไม่ถูกต้องเช่นเอาสุราเบียร์มาขาย คือถ้าเกิดว่า คุณอาจจะบอกว่าถ้าร้านเข้ามาขายอ่ะ นั่นแหละครับร้านเขาก็ผิดไงถ้าเกิดว่าคุณไปซื้อแล้วมันตรวจเจอร้านที่ผิดแล้วเขาย้อนเจอคุณด้วยโอ้มันโดนกันทั้งคู่นะโดนทั้งร้านโดนทั้งคุณนะต้องระวังครับนะการซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สุราเบียร์พอห้ามซื้อนะกลุ่มที่3ครับ กลุ่มที่4ครับก็คืออีกสินค้าหนึ่งครับที่ห้ามซื้อก็คือเป็นบุหรี่กับยาสูบครับบุหรี่กับยาสูบก็เหมือนกัน ขาดไปนะครับชีวิตจะไม่ตาย นะครับหากขาดข้าวสารอาหารแห้งตายได้ดังนั้นเนี่ยรัฐก็เลยมองว่าบุหรี่กับยาสูบไม่ควรอย่างยิ่งครับที่ จะเอาให้สิทธิบัตรสวัสดิการไปซื้อคุณคิดดูสิครับ300 บาทที่คุณได้ในทุกๆเดือนเนี่ย อะไรพฤศจิกาจะได้มากขึ้นนะครับรวมเนี่ยโอ้ 1,150 แล้วถ้ารวมๆเงินอื่นๆเนี่ยก็มากถึง 1,980 นะครับ นะถ้าเอาเงินวันที่1นะพฤศจิกานี้เนี่ยคุณไปดูคลิปหลังวิดีโอนี้ได้แต่ ในส่วนของตรงเนี้ย เงินตรงนี้คุณคิดดูถ้าคุณไปสูบบุหรี่ยาสูบเนี่ยไม่รู้เดี๋ยวนี้ซองเท่าไหร่นะครับใครรู้เนี่ยพิมพ์มาบอกกันหน่อยนะคุณสูบบุหรี่ยี่ห้ออะไรซองเท่าไหร่กันบ้างคือไม่กี่ทีมันก็หมดเงินละอย่างเบียร์เหล้านะครับคุณดื่มเนี่ยยี่ห้ออะไรเท่าไหร่บ้างคุณพิมพ์บอกกันมาหน่อยนะครับอยากจะได้เป็น ข้อมูลให้เพื่อนๆพี่ๆท่านอื่นนะครับคุณคิดดูคุณดื่มไม่กี่ขวดเนี่ยหมดละแล้วเขาให้เป็นเดือนไง300เนี่ยดูดื่ม 3-4 วันเนี่ยผมไม่รู้กี่วันนะครับดื่มกี่วันหมดนะคุณบอกมาหน่อยก็อันนี้คือสินค้าที่ห้ามซื้อครับของบุหรี่กับยาสูบนะข้อที่4ครับ และสุดท้ายครับข้อที่5ที่ห้ามทำครับไม่งั้นจะโดนยกเลิกบัตรก็คือฝากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรประชาชนรุ่นใหม่เนี่ยไว้กับร้านค้าครับการที่คุณฝากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรประชาชนรุ่นใหม่ไว้กับร้านค้าเนื่องนอกจากจะอันตรายแล้วเนี่ยอันตรายในตัวคุณครับข้อมูลของคุณก็คือบัตรสวัสดิการบัตรประชาชนเนี่ย มันอันตรายเรื่องของบัตรประชาชนเนี่ยแหละ คุณไม่ควรฝากบัตรประชาชนส่วนตัวเนี่ยไว้กับใครนะครับ ก็อันตรายตรงนี้แล้วหนึ่งเรื่องแล้วยังอันตรายในส่วนของเรื่องของโดนยกเลิกบัตรด้วยดังนั้นเนี่ย ใครที่จะมาชักชวนคุณครับว่าจะฝากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไว้กับร้านนี้ไหมไม่ว่าเขาจะบอกว่ามีว่าจะให้ฝากปุ๊บเนี่ยแล้วก็จะดึงเงินออกมา ดึงเงินของเดือนหน้าออกมาใช้ก่อนอะไรเงี้ยแล้วฝากอะไรเงี้ยคือติดเครดิตไว้พูดง่ายๆโดยเอาค้ำเอาบัตร ประชาชนหรือบัตรสวัสดิการไปค้ำนะครับไม่ควรนะอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวรัฐตรวจเจอปุ๊บเอาโดนยกเลิกกันเพราะว่าบางทีถ้าฝากเขาฝากกันทีหลายๆเยอะหลายๆคนผมพอเข้าใจคุณอาจจะรู้จักกับเจ้าของร้านหรืออะไรเงี้ยสนิทกันนะแต่ว่าก็ต้องระวังครับเพราะว่าถ้ารัฐลงมาตรวจแล้วสุ่มเนี่ยโดนกันโอ้โหฝากไว้10คนก็โดน10บัตรแล้วก็โดนร้านค้าก็โดนด้วย ดังนั้นนี่คือ 5 กลุ่มคนครับที่ ถ้าหากว่าคุณต้องการจะใช้สิทธิ์ต่อเดือนพฤศจิกาบอกเลยว่าเดือนที่พฤศจิกาทนหน่อยครับจะได้เงินเข้าเยอะเลยนะอย่าเพิ่งไปทำผิดกฎใน 5 ข้อนี้นะโอเค ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมพิมพ์มาสอบถามกันได้ขอบคุณทุกท่านจากหัวใจ รักคุณครับ